สวัสดีค่ะ ก็มาฟังทางข่าวพยากรณ์อากาศบ้างนะคะ ก็เปิดไทม์ไลน์ค่ะ เส้นทางพายุนะคะ จะผ่านจังหวัดไหนกันบ้างนะคะ ซึ่งวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นายชวลิตจันทรัตน์นะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททีมกรุ๊ปนะคะ เปิดเผยผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวค่ะ เกี่ยวกับพายุไต้ฝุ่นจันหอมนะคะ และพายุดีเปรสชันที่จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทย โดยระบุว่านะคะ พายุไต้ฝุ่นจันหอมนี้จะไม่มาไทยแล้ว แต่จะไปที่ญี่ปุ่นแทนนะคะ ส่วนไทยนั้นคาดว่าหย่อมกดอากาศต่ำนะคะ ในทะเลจีนใต้จะก่อตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันนะคะ จะมีผลทำให้ฝนตกปานกลางและตกหนักในสองช่วงเวลานะคะ คือวันที่ เจ็ดถึงสิบ ตุลาคม และในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ตุลาคมค่ะ ค่ะ ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ก็ประกาศฉบับที่หนึ่งเรื่องหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ กำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางนะคะ มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงเก้า ตุลาคมนะคะ โดยระบุว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ กำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางนะคะ มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นนะคะ เป็นพายุดีเปรสชันนะคะ ในวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนใต้นะคะ ในวันที่ เจ็ด ตุลาคมค่ะ หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกนะคะ ลงบริเวณอ่าวไทยตอนบนในวันที่ แปด ตุลาคมค่ะ โดยจะมีผลกระทบต่อภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะ ภาคกลางนะคะ ภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะ ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า ตุลาคมค่ะ ค่ะ อันหนึ่งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยนะคะ ก็จะมีกำลังแรงขึ้นในช่วงวันที่ หกถึงเก้า ตุลาคมนี้ค่ะ ทำให้ภาคใต้นะคะ ก็มีฝนตกเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ ค่ะ ไทม์ไลน์เส้นทางพายุที่จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยนะคะ ก็จะมี ในวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเก้า ตุลาคมนะคะ ก็คาดว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวขึ้นเป็นดีเปรสชันในทะเลจีนใต้อีกลูกหนึ่งนะคะ และในวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม ตุลาคมนะคะ ก็จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามค่ะ ทำให้เกิดฝนตกหนักมากในเมืองดานังนะคะ และคุยนอนค่ะ และในวันที่ สิบสาม ตุลาคมนะคะ เคลื่อนตัวเข้าประเทศลาวค่ะ ทำให้ฝนตกหนักที่เมืองอัตตปือนะคะ จำปักษา จำปาสักนะคะ ปากเซ แล้วก็เซกองค่ะ สวรรณเขตนะคะ และเคลื่อนตัวเข้าไทยค่ะ ทำให้ฝนตกหนักถึงปานกลางนะคะ ที่อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และพื้นที่ใกล้เคียง ทำให้ฝนตกหนักถึงปานกลางที่อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และพื้นที่ใกล้เคียง ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมทำให้ฝนตกปานกลางถึงฝนตกหนัก ที่นครราชสีมา สระบุรี ลพบุรี อยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี นครนายก ปทุมธานี นนทบุรี กรุงเทพ สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ ในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะ เคลื่อนตัวเข้าไปในประเทศพม่า และเข้าสู่ประเทศอันดา และเข้าสู่ทะเลอันดามัน และคาดว่าจะเพิ่มกำลังแรงขึ้นและ แล้วไปขึ้นฝั่ง อีกครั้งหนึ่งที่ประเทศอินเดียค่ะ